สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News วันนี้นะมีโอกาสเนาะ วี วี่ News ก็ได้มีโอกาสไปส่อง เฟซบุ๊ก ของหมอลำสาวเสียงหวานนะคะหมอลำซิ่งสาวเสียงหวานแพรวพราวแสงทองนะคะซึ่งก็ได้ออกมาโพสต์แล้วก็ประกาศนะคะใน เฟซบุ๊ก ของตัวเองนะคะแพรวพราวประกาศโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเคารพการตัดสินใจของสามีอดีตสามีนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จากนี้ตนเองก็บอกว่าจะตั้งใจทำงานทำหน้าที่แม่และขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เคียงข้างกันหลังจากที่บิ๊ก ธิติวุฒิหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเคลียร์ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างตนกับแพรวพราวแสงทองหมอลำสาวคนดังเสียงหวานที่ล่าสุดปรากฏภาพทั้งคู่จูงมือลูกสาวพร้อมระบุว่าเป็นครอบครัวเหมือนเดิมทำให้หลายคนจับตาว่าทั้งสองคนนะคะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ยืนยันว่ายืนยันใน เฟซบุ๊ก ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เช่นกันนะคะยืนยันว่าตอนนี้เรากลับมาคืนดีกันแล้วแต่ดีกันฟังให้ชัดๆนะคะดีกันในฐานะที่เป็นพ่อแม่ไม่ได้กลับไปอยู่ในฐานะสามีภรรยานั่นเองและล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะแพรวพราวแสงทองก็ระบุทางเพจ เฟซบุ๊ก ของแพรวพราวแสงทองความว่าเคารพในการตัดสินใจของคุณพ่อนะต่อไปนี้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งใจทำหน้าที่ของคำว่าแม่และทำงานให้เราทำงานที่เรารักให้ดีที่สุดสู้นะคะแล้วก็ชูสองนิ้วประมาณว่าสู้ๆคืนนี้ลุยงานต่อทางเข้าวัดปากบึงเคหะร่มเกล้าสู้ๆนะคะก็อันนี้ก็เป็นข้อความที่คุณแพรวพราวแสงทองได้โพสต์ในเพจ เฟซบุ๊ก แพรวพราวนะคะแพรวพราวก็ยังโพสต์อีกว่าสู้ต่อไปนะคะทีมงานทุกคนตอนแรกหนูคิดว่าจะยกเลิกนาริตะไลฟ์ไปก่อนแต่พอหนูเห็นข้อความกล่องข้อความและแฟนคลับยังอยากซื้อบัตรให้กำลังใจทีมงานทุกคนอยู่หนูก็มีกำลังใจขึ้นมา หนูยืนยันว่าหนูจะสู้ต่อไปสำหรับงานวันนี้และพรุ่งนี้อยู่ในรอบ หนึ่งแปดสาม นะคะ หนูขอบคุณทุกคนที่ยังยืนหยัดที่จะจับมือกันไปต่อ ขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็ใส่สติกเกอร์หัวใจสีแดงสามดวงนะคะ ขณะที่ผู้ติดตามจำนวนไม่น้อยก็พยายามนะคะเชียร์ให้ทั้งคู่จีบกันใหม่มาเริ่มต้นกันใหม่และก็กลับมาครองรักกันดังเดิมอาทิ โสดทั้งสองแล้วจะจีบกันใหม่ได้ตัวคะ พ่อโสดแม่ก็โสดแม่จีบพ่อเลยค่ะ และอีกข้อความหนึ่งก็ประมาณว่ากะจีบกันใหม่ติค่ะสู้ๆเด้อน้องแพรวพราวเดินหน้า และอีกข้อความหนึ่งนะคะไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลยอยากให้ทั้งคู่กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะเห็นไหมล่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนก็ยังรักทั้งคู่นะคะต่อให้ โสดทั้งคู่แต่ก็ยังให้กำลังใจทั้งคู่นั่นเองบางท่านก็เชียร์ให้กลับมาจีบกันใหม่หรือเชียร์ให้แม่จีบพ่อใหม่ หรือให้กำลังใจทั้งสองท่านนะคะ เนาะสร้างสรรค์ผลงานเพลงต่อไปก็รักทั้งคู่นะคะก็คือน้อง ไม่ว่าจะเป็นแพรวพราวหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต่างคนต่างก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีจุดยืนเนาะ ถึงจะแยกกันแล้วนะคะหน้าที่ความรับผิดชอบความเป็นพ่อความเป็นแม่ก็ยังอยู่อย่างที่ผ่านๆมา ถึงแม้ว่า คุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะพาน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวกลับ ไปที่อุดร แต่ครั้งไหนหรือบางเวลาที่หมอลำแพรวพราวแสงทองนะคะไปแสดงใกล้ๆบ้านหรือมีโอกาส ก็จะแวะไปรับน้องนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องนาริตะ หรือน้องโตเกียวเนาะแต่ที่เมื่อที่น้องไปไปในกรุงเทพนะคะ ที่ผ่านมาก็ คืนวันที่ยี่สิบห้า คุณแพรวพราวก็ยังไปรับน้องนาริตะไปนอนด้วยนะคะนี่แหละต่อให้เลิกกันหรือ ก็ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะหน้าที่ความรับผิดชอบก็ยังมีร่วมกันนะคะก็ขอให้ทั้งสองสู้ๆนะคะทำงานไปแล้วก็ดูแลลูกๆทั้งสองที่น่ารักสู้ๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูสำหรับคลิปนี้ดูดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ วี วี่ News ด้วยขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเลิกงานแล้ววันนี้ก็มารอรับลูกนะคะอยู่ที่อ่าโรงแรมนะคะ อ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นมาไลฟ์สดลูกค้าว่าที่เนี่ย อ่าเพิ่นมานอนอยู่โรงแรมนี่เพราะว่าลูกค้าจองโรงแรมให้อยู่แต่ที่จริงเราคุยกันแล้วว่าอ่าคุณแม่บอกว่าให้คุณพ่อไปนอนที่บ้านเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่แบบว่าแบ่งแยกหรืออะไรคือมาเจอกันหรือว่าอยู่ที่บ้านเราก็ต้องก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอยู่บ้านลำลูกกาพ่อบิ๊กก็ไปนอนตอนไหนก็ได้ เพราะว่ายังไงก็คือ มันมันก็คือคนในครอบครัวอยู่แล้วเพราะว่าเป็นพ่อเป็นแม่อยู่แล้วแต่วันเนี้ย น้องนาริตามานำจะไปเที่ยววันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า พอพอพอบิ๊กก็เลยเอา ไล่โซเลียพาน้องมานอนโรงแรม แม่ก็เลยถามว่าจะให้คุณแม่ขึ้นไปรับที่ห้องไหมหรือว่าจะเอาลูกลงมาส่งคุณพ่อบอกว่าไม่ต้องขึ้นไปเดี๋ยวจะเอาลูกลงมาส่งเองก็เลยรออยู่ตรงนี้นะคะตอนนี้ก็รอ อ่ะคุณพ่อเอาน้องนาริตะคุณแม่จะเอาน้องไปนอนด้วยค่ะ น้องนาริตะไปนอนด้วยค่ะ นี่ได้นอนก่อนลูกแล้ววันนี้นะคะมีกำลังใจ เยอะมากๆหนาเวทีกับพี่น้องกันไลน์ให้กำลังใจอบอุ่นมากดีใจมากเลยนะคะเดี๋ยวรอน้องนาริตะลงมาก่อนนะคะ มาแล้วค่ะสวัสดี
อื ออีหนู
สวัสดีแบบนั้นก็ดีเลยอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ด้วยค่ะลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ ใส่ผมเพื่อนเหรอวะ
แล้วพรุ่งนี้พ่อมารับนะโทรบอกพ่อนะ
นมยังไปก่อน
นมมีสี่กล่องไหมอ่ะ
แล้วขวดนมล่ะ
อยู่นั้นสามกล่องขวด
เสื้อผ้าล่ะ
อยู่นั้น
ชุดชุดนอนอะไร
ชุดนอนไม่มีแล้วมีแต่ชุดแบบ
แพมเพิร์ด เอาชุดนอนอยู่ปุ่นมีอยู่แพมเพิร์ดล่ะ
ทั่วไปที่มันมี ไม่เปิดมีประมาณสามสี่อัน
มันต้องซื้อเพิ่มก็ได้
โอเค
แต่ว่าสิ่งที่ต้องแวะซื้อคือ
นม
อ่า ครีมทาผิว
คิดถึงแม่ไหมคะ
ของน้อง ปลาการ
แม่ไปร้องเพลงมาก่อนมันไง
แป้ง หน่อย แต่ว่าแป้งพันอย่าพันหน่อยไม่มีอยู่บ้านนางอยู่ แต่ว่าซื้อไม่หลกอะไร
แม่สวยไหม
ก็เป็นนะ
เป็นยังปวด แบบ
ใส่เนาะ
สิเป็นสักไล่ใส่ค่าที่เห็นแล้วสตอรี่สตออย่าง
ไม่มีเวลาดอกค่ะ
สักก็ไม่ได้จ้า
ป้า
บ๊ายบายค่ะลูกบ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายพ่อสวัสดีค่ะพ่อเลยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อื ม
โอเคค่ะโอ้
ไหน
สาวโทรหาคนเดียวพอดีนะนี่จ้ะ
ย
โทรหายเบิดมือเว้น
บอโทรหาทุกคน
เจอกันค่ะบอส
บ๊ายบายค่ะพี่โรซี่กินข้าวหรือยัง
เอากินข้าวกินข้าวหรอบอก
จะจะออกไปกิน
บอกกินตั้งแต่ไม่แม่นบุละกินแต่ปุ่น
กับเพื่อนๆ
ค่ะ ค่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันเด้อ
บ๊ายบายนะคะเจอกันพรุ่งนี้
ขอให้เราที่โชคดีมีความสุขนะคะ
เจอกันพรุ่งนี้นะพี่โน้ต
ค่ะ บาย
อ่ะขึ้นรถดีกว่าไปไปขึ้นรถนอนดีกว่า เย่ดีไหมคะ ดีไหมคะ
เงินนะ คนอารมณ์ดี
ขึ้นข้างบนเลย ไหนรองเท้าถอดรองเท้าก่อนเลยเร็ว
กินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ
ฮะ
กินอะไรอ่ะ
อะไร
กินอะไร
กินอะไร
กินอะไรอ่ะ
ไม่กินอะไรค่ะ ไม่เอง
ตาใครอ่ะ
แม่ยังไม่เก็บนะเพราะว่าชุดแม่มันยังเปียกอยู่แม่ก็เลยผึ่งไว้ก่อนนะคะ
แม่จ๋า
ขึ้นไปเลยค่ะโอ้ระวังหัวนะ
แม่จ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะแม่
อะไรลูก
อันนี้
แม่ก็จะขึ้นไปเหมือนกัน
ใครใครใครเอาตุ๊กตา
โอ
อ๋ออยากได้ตุ๊กตา
้
ตุ๊กตาใคร
แฟนคลับไงลูก
ใครให้ใคร
ของแฟนคลับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย อ่า
เอาถือดีๆค่ะ
ไปซื้อให้ใครอ่ะ ซื้อให้อะไรแต่ละ
ใช่ค่ะ
เอาใส่ซื้อให้อะไร
อันนี้ของพี่พี่นาทีเอามาฝากหนู
พ่อจ๋า
นี่พี่นาทีเอามาฝากหนูจ๋า
จ๋า หนูอยากชอบอันนี้อยากแกะกิน
กินไม่ได้มันมันจะเปื้อนเดี๋ยวถึงบ้านค่อยกินเดี๋ยวเรากินอย่างอื่น
อยากกิน กินอันนี้
นะแกะเฉยๆเนาะลูกเนาะ หนูคิดถึงแม่ไหมคะ
หนูอยากกิน
อ่ะฟังบอกก่อนคิดถึงแม่ไหมคะ
กินหนึ่งค่ะ
รักแม่ไหมคะ
หนูเมื่อกี้ได้ไหม พ่อพ่อบอกว่า
พ่อบอกว่าอะไร
เมื่อกี้พ่อกินเหล้า
ฮะ
พ่อกินเหล้า
พ่อกินเหล้าเหรอ กินเหล้าที่ไหน
กินเหล้าที่ ที่ที่ที่
ที่นี่เหรอที่ห้องเหรอคะ
ใช่
กินกับใครคะ
กินกับก็กิน
อ๋อกินกับโกกี
กินโต้เลย
ที่พ่อเลยเหรอคะ มันไม่ดีเหรอลูก
ไม่
ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูภาพก่อน
เออถอดถุงเท้าก่อนถุงเท้าก็ยังฟูเก่าตั้งแต่เมื่อคืนนั่นเลย
ทำไมมันเก่าแบบนี้ทำไมมันเก่า แม่จ๋าหนูอยากไปเล่นบ้านบอล
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะแม่ทำไมแม่ยังไม่แก่
เอาเล่นบ้านบอลเหรอถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไปเล่นบ้านบอลโอเคไหม
ค่ะ
โอเคนะคะ
พ่อบอกว่าตอนตื่นเช้ามาพ่อก็พาไปเที่ยวทะเล
อ่าทะเลน่ะอีกวันหนึ่งลูกไม่ใช่วันนี้ค่ะ ไม่ใช่พรุ่งนี้ค่ะ
อะไร ก็บอกแม่ ไม่เอาแม่
โอเคค่ะ
แม่มีลิฟต์
โอเคค่ะ
นายแต่ไม่มีลิฟต์ แม่จ๋าทำไมมีสีแบบนี้อ่ะ
อืมอืมไป
ทำไมไม่
ขึ้นข้างบนหรือจะนั่งตรงนี้
ไม่
ขึ้นข้างบนโอเค
ทำไมแม่ไม่ขึ้นอ่ะ
แต่ว่าถ้ากินต้องนั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นโอเค ดีไหม
ทำไมทำไมแม่ไม่นั่งอ่ะ
นั่งตรงนี้ไงโอเค โอเคนะคะเดี๋ยวเรากลับบ้านลำลูกกากันนะคะบ๊ายบาย เอฟ ซี ด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
ฝันดีนะคะ